และนี่ก็คือสิ่งที่คุณหมอนมแม่เคยเตือนมาม่าว่าพอลูกเริ่มเข้าสู่วัยกินข้าวเนี่ยระวังนมหดนะ
ไว้
ถ้าสมมติว่านมไม่มานมเราจะเอาออกน้อยลง
เพราะสิ่งที่แม่จะพลาดคือพอลูกเริ่มกินข้าวแทนนมไปหนึ่งมื้อเนี่ยก็ทำให้แม่อาจจะไม่ได้ปั๊มในมื้อที่ลูกกินข้าวหรือมีการเว้นรอบนานมากขึ้นและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทันทีทันใดเลยก็คือนมแม่จะเริ่มหดลง
เนี่ย ขึ้น
แล้วแม่ต้องไปปั๊มเองแม่อย่าคานมไว้ในเต้านมเราจะเอาออกน้อยลงแม่ก็ต้องปั๊มออก
ค่ะ
อย่างมาม่าก็คือทำตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะคะก็คือตอนมื้อข้าวลูกก็จะปั๊มนมไปด้วยเลย
ปั๊มนมไปด้วยป้อนข้าวลูกไปด้วย
ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลหลักเลยค่ะที่ทำให้ตอนนี้ลูกมาม่า8 เดือนแล้วนมมาม่ายังไม่หดเลยนะ
กลไกของร่างกายเนี่ยหมาเคยเรียนมาคือเขาบอกว่าเวลาที่นมมันเต็มเต้าอ่ะมันจะมีการส่งสัญญาณไปหาที่ต่อมใต้สมองว่าไม่ต้องผลิตน้ำนมแล้วอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ระบายแล้วนมยิ่งหดอันนี้มันคือกลไกของร่างกายเลย
ก็เลยทำให้ตอนนี้ตารางการกินข้าวกินนมให้นมแล้วก็ปั๊มนมของมาม่าจะเป็นประมาณนี้แม่ๆลองดูแล้วก็ save เก็บไว้เป็น guideline ได้นะคะดังนั้นแม่ๆที่อยากให้ลูกได้กินนมแม่ไปนานๆนี้อย่าเพิ่งรีบลดรอบปั๊มนมให้ห่างเกินไปเพื่อไม่ให้นมหดไวนะคะ
คะ เนี่ย
หมดเกลี้ยงทั้งซุปทั้งข้าวเลย